ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้มา เยี่ยมชมนะครับสวนป่านะครับของอาจารย์ทวีปชาตินันท์นะครับ อาจารย์ผมเอง ครับท่านก็เป็นผู้ ก่อ ให้ผมได้จุดประกายนะครับ ให้ผมได้รู้จักคำว่า ป่านะครับเป็นยังไง พอดีไม่มีโอกาสมาเยี่ยมกันพอดีวันนี้ว่างนะครับ ก็เลย นี่ครับมีทางเข้าสวนนะครับ ผ่านสายเอเชียนะครับเลี้ยวเข้า วัดกระทุ่มลาย ทางเข้าวัดกระทุ่มลายนะครับ มา ได้หน่อยหนึ่งนะครับ ผ่านบ่อทรายแล้วก็จะเลี้ยวเข้าขวามือนะครับ เข้าได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะ ถ่ายทำวิดีโอให้ดูนะครับเนี่ยน่าจะใช่นะครับ เห็นสวนยางแล้ว สวยงามมากเลยครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่า มีอะไรบ้างโตขนาดไหนนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่ผมขับผ่านเข้ามานะครับ โอเคครับถึงแล้วครับ เดี๋ยว เราค่อยเจอตัวครับเมื่อกี้เจอตัวแล้วครับ ท่านกำลังไปรับแขกอยู่ข้างนอกอีก นี่ครับ โอ้ สวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาวเกษตร ชาวสวนป่านี่ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยม สวนป่าของท่านอาจารย์ทวีปชาตินันท์นะครับ ผู้บุกเบิก และก็จุดประกายให้ผมนะครับ ให้รู้จักกับว่า ป่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ มาชมสวนป่าของท่านนะครับ ประมาณพื้นที่น่าจะอยู่ราวๆสัก10 ไร่ได้มั้งครับประมาณนะยังไม่แน่ใจแต่ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับท่านบอกว่ายังไม่ครบ2 ปีเลยนะครับ ดูความงามของ ต้นยางนะครับ มีไม้หลากหลายครับท่านปลูกไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะพาชมอย่างละเอียดเลยครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้ คนมาเยี่ยมชมมาพร้อมๆกันก่อนครับ โอเคครับ
นะมองเห็นถน
ครับ
นงบอบต.ตลาดกรวด เพิ่งเสร็จ
นี่ครับวันนี้ผมมาเยี่ยม สวนป่าของอาจารย์นะครับ อาจารย์ผมเองอาจารย์ทวีปชาตินันท์นี่ครับผู้ริเริ่ม จุดประกายให้ผมปลูกป่านะครับ คนนี้เลย ได้ในจะเต็ม2 ปีแล้วนี่วันนี้ผมมาเยี่ยมชมนะครับ พอดีเกษตรเขาจะมาตรวจผมก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมด้วย นี่ครับ ดูสวยงามจริงๆครับ นี่ถ้าได้ฝนหน่อยน่าจะเป็นใบชมพูเลยครับ ดูยางนาครับชุดนี้ สลับกับมี
อีก20 วัน
มะค่าโมงนะครับ
ถ้า 22 วัน
ที่เห็นนี่มีมะค่าโมงมียางนา นี่ครับพยุง กำลังแตกพุ่มเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยบางต้นสวย
นู่นครับ นู่นครับสวยงามครับนี่พื้นที่ติดกับบ่อทรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปลง YouTube นะครับพอดี ช่วงนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเลยพอดีนะครับอาจารย์ นี่กี่ปีแล้วครับอาจารย์ที่ปลูกเนี่ย
อีก22วันจะครบ2ปี
นี่ครับดูนะครับใครว่าปลูกป่าช้านะครับ
คือ 2แถวแรก
นี่นะครับดูต้นยางดูต้นยาง
23 มีนามิถุนา
นี่ยังไม่ครบ2 ปีนะครับอีก20 กว่าวันแต่ดูเนี่ย ดูความงามของต้นไม้นะครับ โอ้โหนี่ครับน่าชื่นใจครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมีพวกมากันวันนี้มากันหลายเจ้านะครับ พอดีวันนี้มามีโอกาสว่างก็เลยมาเลย โอเคเดี๋ยวป่าไม้กำลังจะมาครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันข้างในครับเดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน
เดินรอบกะว่าจะชวนเขาเดินรอบก่อนรอบ
โอ้ นี่ครับข้างหน้าเป็นบ่อทรายบ่อทราย ใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับอยู่ ทางเข้าวัดกระทุ่มลายถ้ามาจากสายเอเชีย เป็นเขตตลาดกวดนะครับแต่ถ้าจะมาทางสายเอเชียจะมีป้ายวัดกระทุ่มลายถ้ามาจากสิงห์บุรีเลี้ยวเข้ามาไม่กี่ กิโลนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะ เก็บภาพสวยๆไปให้นะครับเดี๋ยวรอให้แขกมาครบก่อน โอเคครับ
ไหนไม่รู้ล่ะ
ครับตอนนี้
เราต้องเลี้ยวซ้ายหน่อยป่ะอาจารย์ต้องเลี้ยว
ป่าไม้กำลังจะมาแล้วนะครับกำลังบอกทางกัน <laughs> ใครไม่เคยมาจะเข้าลำบากหน่อย นู่นมั้งรถเก่งนั่นมั้งจานนู่นแหละ
เอาผ่านบ่อทรายแล้วนะ
นั่นแหละนั่นแหละใช่เลยบอกเลี้ยวขวา
มัน พอเห็นต้นมะพร้าวแห้งตายอยู่ต้นหนึ่งข้างๆเสาไฟอ่ะเลี้ยวขวาลงมา
วันนี้ มีคนมารับชมกัน พร้อมกัน
รถสีขาวมา
อ้าวสีแดงเหรอ นี่ครับตอนนี้ป่าไม้กำลังจะมานะครับ
ที่เลี้ยวมันมาเลี้ยวจากสายเอเชียแล้วใช่ไหม
บ่อทราย
เอาไปว่าเลี้ยวมาจากสายเอเชียก็คือโรงแรมโพมทองถูกไหม
ครับ ขับเลยบ่อทรายจานบอกให้เขาเลยบ่อทราย
โรงแรมโพมทองใช่ไหมที่เลี้ยวมา
ครับพอดี พี่ๆป่าไม้มาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะ โอ้เดินนู่นครับครับนึกว่าจะเข้าทางนี้
เดินซะเหนื่อยเลย
นี่
รถเก๋งมา
โทรเข้าไม่ได้
โอเค
พีวิแกไม่เนี่ยมานู่นใช่ไหม
วันนี้มาพร้อมกันแล้วนะครับหลายคนเลย เดี๋ยวเราจะลงไปเยี่ยมชมพร้อมกัน
อ๋อ ชายก็มารถเก๋งอ่ะ เขาก็เข้ามาถึงนี่อ่ะ
พี่วิไปเอารถอ้อมมารับเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ออกกำลังออกกำลัง
นู่นพี่วิพามาทางปอดสายไปจอดนู่นเดินข้ามเขามาเลย
นี่ครับ ดีออกกำลังกายแล้วช่วงนี้
มาครั้งแรกว่าเราก็เหนื่อย
นี่ครับเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมนะครับตอนนี้มากันครบแล้ว เดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาชม อันนี้มาครบกันแล้วมาครบแล้วก็ดีครับ <laughs> โอเค
ไม่ใช่
ครับเดี๋ยวสักพักเราจะพาชมว่ามีอะไรกันบ้าง
อันนี้ต้นอะไรอ่ะตรงกลาง
ตรง
มาครบแล้วครับเจ้าหน้าที่
นี้จะเป็นประดู่ป่า แล้วก็การปลูกยางแล้วก็ไปมะค่าโมงแดง
เอาโซนที่เป็นไอ้เนี่ยโล่งๆ
ไม่ได้เอาหมดหรอก
ไป นี่มาไปคุมงาน มาคุมงาน
มา
ตัวอาจารย์ต้องไป
ช่วยเป็นแบบกันหน่อยเอมา
ตัวอาจารย์ต้องไปตัวอาจารย์ต้องไปเจ้าของอ่ะ
ครับครับครับ เดี๋ยวพาไปชมกันแล้ว
แล้วได้ขึ้นทะเบียนเขาบ้างเนี่ย
ผมอะ
ค้าขายหรือยังไง
ไอ้นี่ไงเขาพื้นที่ยางพารา
สรุ ปแล้วมันเคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
อะ ไม่ได้เลยสักอย่างเลยไง ฮะ
เคลียร์ได้ก็เลย
อ๋อเยียวยาเหรอคะ
ครับเยียวยาเคลียร์กันได้
นี่ก็หายด้วยกัน
นี่ครับสวยไหมดูพยุงเลย
ป้ายก่อน
พยุงงามมากเลยยางก็สวย
เอาเนี่ยตรงนี้สวย
นี่ครับวันนี้
อย่างนั้นต้องโทษ
สวยงามสวยงาม
แล้วก็เอานู้นให้ติด
ยางก็สวยจัง
จะไปได้ไหมเนี่ยมันอ่อนไหมเนี่ย
มานี่ค่ะฮะ
ข้ามไปเลย
นี่ครับวันนี้มาชมสวนของอาจารย์ทวีป
เปล่า เขาเดิน
เดินทุกวัน
จับด้วย
นี่ครับนี่ครับคู่หูอาจารย์ <laughs> ร่วมทุกข์ร่วมสุข ทุกที่ สวยจังเลยครับดูพยุงดูพยุง ยุงกำลังแตกเลยได้ฝนเข้าเนาะ นี่ยางนา
พอไม่มีรอบสองนะสำหรับปีนี้
ดูนะครับดูนะครับ วันนี้มา
จานข้ามันนี่
โครงการครับมาทำโครงการ
ก็ขุดออก
สวยมาก นี่ครับดูครับ นี่ยังไม่ถึง2 ปีนะครับ ดูมะค่าโมงนี่ โอ้มะค่าโมงนี่ตอนแรกผมก็
นี่มานี่ถ่าย
กำลังงงว่าเขาเป็นอย่างนี้เองนะที่แท้เขาเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะโค้งไปโค้งมา นี่ ดูครับ โอ้โหนี่ครับจะ เลยหัวแล้วนะครับ พยุงก็สวยงามเหลือเกิน นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงวันนี้ชมพร้อมๆกัน
อะไรอ่ะ
ความสวยงาม
จับหมดหญ้าเลย
ทำขุยเลยใช่ไหม
ครับวันนี้ก็ ดูครับไม้ยังไม่เต็ม2 ปี สุดยอดครับนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เริ่มเลยนะครับ ยังไม่สายนะครับ โอเคเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ดูต่อนะครับวันหลังนะครับ ลักษณะการปลูกนะครับ ดูแล้วเขาจะแบ่งเป็นอาจารย์ก็จะแบ่งเป็น โซนๆนะครับ ยางนา แล้วก็มาโซนมะฮอกกานี ยางนา3 แถว มะฮอกกานี3 แถวสลับด้วยยางนา แล้วก็ตะเคียน3 แถว แล้วก็ไปสลับด้วยยางนานะครับแล้วก็ กลางนั่นก็จะเป็นพยุงนะครับ แล้วก็มียางนาล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง นะครับจะเป็นสไตล์นี้นะครับที่ดูลักษณะการปลูกของอาจารย์นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ายังไม่เต็ม2 ปีโอ้โหถ้าอย่างนี้10 ปีนี่ก็คือ สวยงามมากเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังไปส่ง ป่าไม้นะครับก็วันนี้ก็คงจะ ได้ตรวจเรียนกันเรียบร้อยนะครับโครงการ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับแวะมาชมได้ครับอยู่ที่ตลาดกวดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านหุ่นเหล็กนะครับ นี่ครับอาจารย์มาแล้ว โอเคครับวันนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ดู ภายหลังนะครับ